จากกรณีเรื่องของเหมืองทองอัคราเนี่ยนะเราไปดูกรณีเรื่องของค่าไฟกันหน่อยเห็นตอนนี้เนี่ยทาง คณะรัฐมนตรีเนี่ยเขามีโดยกบนด้วยนะ
ได้
คณะกรรมการ บริหารนโยบายพลังงานเนี่ยเขามีการประชุมกันเพื่อจะลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะที่อยู่ในช่วงที่ค่าไฟกำลังขึ้นนะฮะโดยทางรัฐมนตรีพลังงานนะคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเนี่ยได้เปิดเผย
ดูบาบาด้วย ไอ้จุ๊บ
ทำดีๆทำเอ้าโดนพี่วาวาเหรอ
คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบนเนี่ยฮะบอกว่าตอนนี้มีการพิจารณาแนวทางการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนนะฮะแล้วก็มีมติ
ต้นค่ะ ขอตั้ง
มันเล่นอะไรเล่นแรงๆเล่นแรงๆอ่ะเล่นที่เลนเนี่ยคน
เห็นชอบแนวทางช่วยเหลือดังต่อไปนี้ หนึ่งก็คือกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้าน
เวลาเขา
นะฮะอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อ่ะ
เกิน300 หน่วยต่อเดือน
เดี๋ยวก็
ให้ส่วนล
<laughs>
ไหน
ดค่าไฟจำนวน 92.04 บาทต่อหน่วยเป็นเวลา 4 เดือน
ไหนดูหน่อยแตกไหมแตกไหม ไม่แตกนะ
อ๋อแจก
เร็วๆออกน้องอาบน้ำแล้วนี่
มีอยู่
น้องอาบน้ำแล้วมาเร็ว
มันจุ๊บมันจุ๊บกันจุ๊บมันให้มันขำสิ
เอา ทาเอา
อ่ะจุ๊บมันจุ๊บมันจุ๊บมันให้มันขำ
จุ๊บบาบา จุ๊บ จุ๊บก่อน เอา
น่ะน่ะอ่ะอ่ะ
จุ๊บก่อน
เล่นอะไรแผงๆอ่ะเราอ่ะ
มาเร็ว
เล่นอะไรเก็บๆอ่ะ
สระผมให้น้องสระผมเร็ว
ครับนะ
สระผม
ครับเอาเข้าไปคุยกันนี้
เร็วสระผม
นะฮะทีนี้
คุณพ่อกับแม่มาแล้ว
นะฮะนอกจากนี้จะดำเนินการให้ครอบคลุมบ้านที่อยู่อาศัยที่
พ่อแม่มาแล้ว
ว้าว
<laughs> พ่อแม่มาแล้ว พ่อแม่มารับแล้ว
ซึ่งคิดว่า
เอาเสื้อผ้าก่อนก็ได้ให้เอาขวดนม
ประมาณเดือน 2,000 ล้านบาทต่อเดือนหรือประมาณ 8,000 ล้านบาทตลอด
พ่อฝากโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋ากางเกงพ่อวัดนั่นแหละ
4 เดือนพร้อมมอบหมายให้หน่วยงานเพื่อ
<laughs> ฝนมันตกเหรอ
งบประมาณในการ
เอาบ๊ายบาย
จับจุ๊บ
ยังไม่ตก
จุ๊บจุ๊บ
ตามความเหมาะสม
แต่มีขวดนมไหมจ๊ะ
อืมมีขวดนมขวดหนึ่ง
ให้ทัน
นี่อยู่หลังจ๋านี่
นะครับ
อืม
เดี๋ยวนี้เป็นข่าวดีแบบนี้